เล่าปี่ผู้ไม่ยอมแพ้ เล่าปี่ผู้นำแห่งจ๊กก๊กต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ในการศึกหลายครั้ง การสูญเสียเมือง การจากไปของทหารกล้า และความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของเขา แต่เล่าปี่ไม่เคยแสดงความท้อแท้ออกมาให้เห็น เขามักจะกล่าวกับเหล่าขุนพลและทหารว่า การล้มไม่ใช่ความอับอาย ความอายคือการไม่ลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้งที่พ่ายแพ้ เล่าปี่จะใช้เวลาในการไตร่ตรองถึงสาเหตุของความผิดพลาดเรียนรู้จากมัน และวางแผนสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป เขาเชื่อมั่นความพยายามและความอดทนจะนำไปสู่ชัยชนะในที่สุด แม้เส้นทางจะยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค ครั้งหนึ่งเล่าปี่ถูกโจโฉโจมตีอย่างหนัก จนต้องถอยลงไปยังเมืองเล็กๆ ที่ห่างไกลทหารของเขาอ่อนล้า ขาดแคลนเสบียง และกำลังใจเริ่มถดถอยหลายคนคิดว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว แต่เล่าปี่ยังคงยืนหยัด เขาใช้คารมคมคายปลุกใจทหาร สร้างขวัญกำลังใจและรวบรวมสมัครพรรคพวกใหม่ แม้สถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใด เล่าปี่ยังคงมองหาโอกาส และไม่เคยยอมแพ้ต่อความสิ้นหวัง เขารู้ดีว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะมาหลังจากการพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุดเสมอ การพ่ายแพ้ที่อิเหลง เป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญในชีวิตของเล่าปี่ การสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก และการต้องถอยกลับไปยังเมืองเป็กเต้ ทำให้เล่าปี่เสียใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้ความเสียใจมาบดบังวิจารณญาณ เล่าปี่ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการวางแผนอนาคต เตรียมพร้อมสำหรับการกลับมา และสั่งสอนลูกชายเล่าเสี้ยนให้รู้จักความอดทน และความพยายามเขารู้ดีว่า การสร้างอาณาจักรจ๊กก๊กให้มั่นคงนั้น ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นอย่างมาก แม้เล่าปี่จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่จิตวิญญาณแห่งความไม่ย่อท้อของเขายังคงอยู่ เขาเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามความอดทน และความเชื่อมั่นในตนเองเรื่องราวของเล่าปี่สอนให้เรารู้ว่า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงบทเรียนบทหนึ่ง ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต ตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้และยังคงลุกขึ้นสู้ต่อไป เราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ ไม่ว่ามันจะยากเย็นเพียงใด